แก่นนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และก็องค์กรภาคีเครือข่ายนะครับสร้างเสริมสุขภาพภาคอีสานจัดเวทีสารงานเสริมพลังร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่ วัฒนธรรมสร้างปัญญานำพาสุขภาวะชุมชนคนอีสานครับ ที่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่นครับนายศิวโรจน์มุ่งหมายผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดเวทีสารงานเสริมพลังร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่นะครับเพื่อให้ภาคีเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพภาคอีสานได้มีโอกาสพบปะรู้จักแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็มองเห็นโอกาสในการเชื่อมโยงประสานงานในภูมิภาคนะครับรวมถึงเป็นเวทีเสนอผลงานสร้างเสริมสุขภาพที่เป็นรูปธรรมของภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพที่หลากหลายภายในงานก็มีการบรรยายเรื่องสถานการณ์ปัญหาสุขภาวะคนอีสานและการตั้งวงเสวนาเรื่องสุขภาวะคนอีสาน 5 มิติในบริบทการพัฒนานะครับในงานนี้ ก็มีองค์กรภาคีเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพภาคอีสานนักวิชาการสื่อมวลชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใน 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมจำนวนกว่า 300 คนเลยทีเดียวครับนายแพทย์วีรพันธ์สุพรรณชัยมาศนะครับรองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกล่าวว่าการจัดเวทีในครั้งนี้เกิดจากการทำงานร่วมกันเชื่อมโยงกันในภูมิภาคและแสดงเห็นถึงการทำงานด้านสุขภาวะผ่านบริบทของสังคมชุมชนคนอีสานที่มีเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมนะครับ
มีคณะกรรมการมีนายกเป็นประธาน แล้วก็ มีรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นรองประธานนะครับ มีผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นรองประธานคนที่สองแล้วก็มีกรรมการจากภาคราชการ ส่วนหนึ่ง และก็ภาคประชาชนหรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าสสส ให้ทุนมาเป็นน้ำมันหล่อลื่น หรือว่าน้ำจิ้ม มาให้เครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มเยาวชน เครือข่ายงดเหล้า เครือข่ายลดอุบัติเหตุ เครือข่าย ลดบุหรี่นะครับ เครือข่ายเบาหวาน เครือข่ายอะไรต่างๆนะครับ รวมทั้ง ภาคราชการด้วยไม่ว่ากระทรวงทบวงกรมหรือกองทัพนะครับ มาทำเรื่องอะไร เรื่องดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ นอกจากลดเหล้าลดบุหรี่ลดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นปัจจัยหลักๆเนี่ยก็ยังต้องไปทำเรื่องอื่นด้วย